ขณะนั่งสมาธิบริกรรมภาวนา จนกระทั่งจิตรวมเป็นหนึ่งเดียว ถึงซึ่งความสงบแน่วนิ่ง เกิดปิติทำให้สังขารโงนเงนไปทางใดทางหนึ่ง หรือโงนเงนเอ็นไปเอ็นมา เหมือนนั่งเรือผ่านคลื่นลม แสดงว่าจิตบอกอาการ ได้แก่ อาการที่จิตถึงจุดที่จะรวมตัวเป็นหนึ่ง หรือเอกัตตารมณ์ ผู้ปฏิบัติเฝ้าดูอาการอยู่ จนอาการนั้นเสื่อมสลายไปแล้ว ควรนั่งสมาธิต่อไปอีก เพราะหลังจากนั้นอีกไม่นาน จิตจะรวมตัวได้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา ถึงซึ่งความสงบชนิดนิ่งสนิท เมื่อรวมตัวกันถึงขั้นจิตจอดนิ่งสนิทอยู่กับที่แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นเองเป็นอัตโนมัติคือ ดวงแสงสว่างมีขนาดเล็กประมาณเท่าหัวไม้ขีด ผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองในสมาธิ โดยไม่ต้องเปิดเปลือกตาดูว่า